สวัสดีจ้า Unboxing พัสดุติ่ง อี พี ที่ เจ็ด น่าจะเจ็ดแล้วแหละ เจ็ด อี พี ที่เจ็ดนะ วันนี้มีประมาณห้าซอง ห้ากล่อง ก็คือส่งช้าช่วงตรุษจีนด้วยแหละ แล้วก็มาทีเดียวก็ตู้มเยอะมากเลย ซองแรกนะ เราจะมาแกะกันเลย เป็นซองเล็กๆ น่ารักอย่างนี้ น่าจะเป็นการ์ดแหละ น่าจะไปดิวมาไม่ก็ไปเอฟมา มีสองอย่าง อ้าว เหมือนจะมีการ์ดประมูลด้วยนะ น่าจะ อ่า ลองแกะมาก่อนละกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จำไม่ได้ว่าเป็นการ์ดอะไร เขาก็ห่อมาน่ารักนะ ห่อมาน่ารักมาก แอบเห็นแบบ อ่า กระดาษจิวปังด้วยนะ ก็แบบกระดาษจิวปังคือแข็งมาก ก็คือ ดีนะ นี่ว่าส่วนตัวส่งแบบกระดาษจิวปังคือดีมาก แต่ก็กระดาษเขาก็แพงอะเนาะ ก็เข้าใจ เสียงอาจจะดูแปลกๆนี่นะ อันนี้เสียงจริงเลย คือไม่ได้ไปใส่องใส่แอปอะไรทั้งนั้นเลย แต่เสียงเหมือนคนแบบป่วยๆปะ แบบเออเหมือนคนป่วยๆ แต่ไม่ได้เสียงคนป่วยนะ คือเราเป็นคนเสียงหลายโทนเว้ย มันแล้วแต่แบบช่วงที่อัดด้วยปะ ช่วงที่อัดคือเขาอัดคนเดียวไง ก็เขินๆแหละ นี่เป็นการไอดีพี่คุณนะ อันนี้ไปประมูลมา จำไม่ได้อีกแล้วว่าประมูลหลักอะไร คือสั่งเยอะมาก จำราคาหลักๆไม่ได้เลย ต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ยเขาไปประมูลมาแล้วเขาประมูลได้ เพราะในราคาที่ดีเลยไม่เกินสองร้อยรวมส่ง ก็คือแล้วห่อมันน่ารักมาก พี่กูคือแกะแบบต้องแกะระมัดระวัง คือเขาห่อแบบแน่นมาก รูปนี้พี่คุณก็คือ เป็นน่าจะเป็นการไอดีการแรกที่ได้ เพราะว่าสั่งบั้มไปแต่ยังไม่มา บั้มนานมาก คือน่าจะเป็นการแรกที่ได้ของ ไอ ดี ตั้งใจจะเก็บ yearbook ให้ครบก่อนให้ค่อยเก็บ ไอ ดี ไง แต่ก็เออมีสักใบสองใบก็ยังดีเนาะอะไรอย่างงี้ ก็คือน่ารัก ก็ขอบคุณนะคะ ที่ที่ให้เขาประมูลผ่าน ส่วนชิ้นต่อไปอ่ะ คือเขาสั่งมาจาก Shopee เว้ย มันเป็นแบบ เลเขาเรียกว่าเลโมปะ เลโมหรือเลโนนี่แหละ จำไม่ได้เขาเรียกอะไร ใครรู้บอกด้วยนะ ก็สั่งมาเพื่อมันเป็นของแถมของร้านนี่แหละ แบบเออ สมมติว่าเขาว่าเป็นคนชอบเวลาใครมาสั่งชอบไปดูหน้าฟีดใช่ไหม แล้วก็แบบคนนี้เมนคนนั้นคนนี้ก็จะชอบใส่ของเล็กๆน้อยๆของคนนั้นคนนี้ไปให้ ส่วนมากก็จะเป็นพวกการ์ดแบบพวกนี้แหละเป็นของแถม เราก็ไม่ได้มีงบมากอะไรใช่ไหม เราก็แบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้ก็อยากให้ เพราะอยากขอบคุณว่าเขามาซื้อของร้านเราเว้ย แบบแอบเสียใจนิดนึงที่ว่าสีมันไม่สวยแบบภาพมันแตกบางรูป แต่บางรูปก็คือสีสวยมากๆ ก็เป็นถือว่าเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆสำหรับทางร้านเขานะ หวังว่าแบบคนที่มาซื้อน่าจะชอบบ้างแหละ นิดนึงเนาะ ส่วนหลังจากนี้น่าจะมีหลายคลิปอยู่ เพราะจำได้ว่าเดือนนี้ เอฟ ไปเยอะมาก เอฟ เยอะมากๆ เยอะแบบเยอะที่สุดเท่าที่เคย น่าจะเคยสั่งของมา เดือนนี้คือเยอะมากๆ เยอะของจริง น่าจะมีต่ออีกเรื่อยๆเลยอะ เดือนนี้น่าจะลงหลายคลิปอยู่ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะ ชิ้นต่อไปอะ เป็นของที่เราแบบเปิดมาเราช็อกมาก คือดีใจน้องมาหาแล้ว คือถ้าดูจาก TikTok นะ อย่างที่รู้คือเราอะ ตอนนี้เราเก็บ yearbook อยู่ใช่ไหม แต่ yearbook ก็ราคาแพงมากเลยตอนเนี้ย เราพอดีเราไปเจอร้านหนึ่งมาอะ เขาเปิดหารการ์ดแจฮยอน แล้วก็มีพี่แทอิลสามใบ มีอ่าเสี่ยวจิ้นอีกหนึ่งใบใช่ไหม คือเราอยากได้แจฮยอนมาก เราก็เลยไปเปิดหาร เราโชคดีมากๆเลยที่แบบหาคนหารครบแบบสี่คน รวมแจฮยอนเป็นห้าคนพอดี แล้วใบเนี้ยคือเราอยากได้มาก แต่ก็แพงมากๆไง โชคดีที่ร้านเราเปิดที่เราไปเปิดหารอะ คือคนที่มาหารกับเราเขาก็โอเคในราคาที่หารเท่ากันไง อาจจะฮยอนอาจจะแพงกว่าหน่อยใช่ไหมล่ะ แต่เราก็ดีใจมากที่ไม่ได้ซื้อมาในราคาที่แบบสี่ห้าร้อยอะ เราจำไม่ได้เราหามาเท่าไหร่เพราะเรากด เอฟ เยอะมากใช่ไหม แต่ถือว่าถูกมากๆในที่เราเห็นในตลาดตอนนี้นะ แล้วคือแบบการ์ดแจฮยอนกิฟมาก การ์ดแบบสวยมาก สวยทุกใบเลย เราแบบเราปลื้มมากๆ ที่จริงอะอยากได้ทุกใบเลยนะ อยากได้ทุกใบเลย แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่มีตังค์ ซื้อได้แค่แจฮยอนคนเดียวก็เลยไว้มีตังค์ค่อยซื้อที่เหลือก็ได้ เพราะแจฮยอนนะหายากจริงๆ ในราคาที่ถูกอะ อย่างน้อยพี่แทอิลกับเสี่ยวจิ้นเรายังราคาเรายังจับต้องได้นะ หมายถึงตัวเขาอะ แต่การ์ดแจฮยอนอะเขาจับต้องไม่ได้จริงๆ คือมันแพงมากๆ แล้วแจฮยอนคือเมนเขาเว้ย เนี่ยจะเป็นการ์ด น่าจะการ์ดที่สองของการ์ดบั้มที่เขาเก็บ พอการ์ดแรกเป็นการ์ดเป็นการ์ด yearbook ของแจฮยอน การ์ดนั้นอะโชคดีมากเลยที่แบบเปิดเจอในบั้มของตัวเอง กับของน้องมาร์คคนหนึ่ง คือโชคดีมากที่แบบเปิดเจอการ์ด yearbook ของเมนตัวเองในสองบั้ม นี่ก็น่าจะเป็นการ์ดที่สองของการ์ดบั้มแจฮยอนที่เราเก็บได้นะ แล้วแกดูแจฮยอนรูปนี้สิหล่อมาก คือชอบมากๆรูปนี้ แล้วก็อีกรูปหนึ่งคือ อ่าของ Superhuman แต่รูปนั้นก็แพงเหมือนกัน เนี่ยของพี่แทอิลมีสามการ์ด ของเสี่ยวจี้มีการ์ดหนึ่ง ขออนุญาตไม่แกะนะ เพราะว่าเอาไปให้คนที่เขาหาร ก็คือการ์ดทุกใบอะกิฟมาก กิฟแบบกิฟมากๆ แบบเนียนมากๆ คือเจ้าของการ์ดเขารักษาดีมาก อยากจะขอบคุณที่แบบแจฮยอนมาแบบไม่เป็นอะไรเลย พี่แจอิลก็มาแบบไม่เป็นอะไร เสี่ยวจิ้นก็กิฟมากๆ ชอบมากๆ ก็คือชอบจริงๆอะ ชอบแบบชอบจริงๆ ตั้งใจว่าการ์ดต่อไปของแจฮยอนที่อยากได้อะ คือการ์ดของแจฮยอนบัม Superhuman อ่า รูปที่ชูสองนิ้วอะ เสื้อดำ คือรูปนั้นหล่อมาก อยากได้มากๆ แต่เอฟไม่เคยทันเลย เอฟไม่เคยทัน แต่พอเขาเอามาขายจริงๆ ราคาก็สูงเกินไปที่แบบสู้ไม่ไหวอะ เคยไปเจอแบบ เจ็ดแปดร้อย แบบเจอสูงสุดเก้าร้อยห้าสิบเงี้ย คือมันไม่ได้จริงๆเว้ย แบบทำไมการ์ดมันต้องแพงขนาดนั้นน่ะ นี่ นี่ว่าสามร้อยที่ดิวมาก็ถือว่าแพงแล้วนะ การ์ดหนึ่งสามร้อยแพงแล้วนะ กล่องนี้ที่เขาเปิดมาก็จะเป็นการ์ดของ เขาเรียกว่าการ์ดอะไร การ์ดในซองดำ เขาจำไม่ได้เรียกการ์ดอะไร เป็นการ์ดในซองดำใช่ไหม เขามีของเต็นสองใบ แบบสองใบ แล้วเขาก็เลยประกาศแลกใบหนึ่ง ประกาศแลกว่าแบบใครมีเสี่ยวจิ้น ขอแลกได้ไหม แล้วก็มีคนหนึ่งเขาแลก ก็คือขอแลกกัน เขาอะไม่คิดว่าเขา ไม่คิดว่าคนที่เขาแลกกับเขามาคือจะห่อมาน่ารักมาก เขาแบบ เอ้ย เขาก็ห่อไปน่ารักนะ แต่สู้คนนี้ไม่ได้จริงๆ คนนี้คือน่ารักมาก มีสติกเกอร์แถมมาให้เยอะแยะเลย แล้วก็ห่อมาแบบบับเบิ้ลหนามาก ดูสิ แบบกลัวน้องบาดเจ็บมากๆอะ แล้วก็ห่อดีมากๆ ต้องขอบคุณมากๆนะที่มาแลกกับเขาอะ เพราะเขาได้การ์ดซ้ำใช่ไหม เขาก็ไม่อยากปล่อยหรอก แต่แบบเมนเขาในเววีคือเสี่ยวจิ้นอะ แล้วแบบเขายังไม่มีการ์ดเสี่ยวจิ้นเลย สักใบเลย ไอ้การ์ดข้างๆอะที่รูปเสี่ยวจิ้นข้างแจฮยอนอะ คือเขาก็ให้คนอื่นมาช่วยหารใช่ไหม เนี่ยดูดิแกขนาดเทปอะยังน่ารักมากเลยอะ คือแบบเอาแปะไว้ตรงนั้นใช่ปะ น่ารักมากๆ แบบเอาไปใช้ต่อได้เลย เขาห่อมันน่ารักอะ กล่องอะไรแบบไม่มีรอยเลย เขาขอบคุณมากที่มาแลกกับเขาเปิดออกมาก็คือเสี่ยวจี้ไม่ได้แปะเทปให้เขา คือเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องแปะเทปนะ แต่อย่างน้อยแค่มาแบบปลอดภัยก็ ก็พอใจแล้วอะ ไม่ได้ซีเรียสเลยว่าคุณจะห่อยังไงมาให้ แต่แค่คุณห่อมาแล้วน้องปลอดภัยก็คือขอบคุณมากๆ น้ำตาจะไหล คือห่อดีมากๆเลย กล่องต่อไปเป็นของเสี่ยวจี้นะ รูปแบบรูปเหมือนกันเลย แต่อันนี้เป็นของเขาเองไม่ใช่ของคนที่มันช่วยเขาหารนะ คือเขาอะไปเจอในทวิตมา มีร้านหนึ่งเขาเหมาเป็นการ์ดเสี่ยวจิ้นกับการ์ดลูคัสของบั้มสองศูนย์สองศูนย์นี่แหละ จำไม่แน่ใจว่า part หนึ่งกับ part สองนะของลูคัสอะ แล้วก็ เขาขายเหมาในราคาห้าร้อยกว่ารวมส่ง คือเขาอะตอนแรกไม่มีคนมาหารด้วย เขาเลยจะเอาหมดเลย แล้วก็เก็บไว้ใช่ไหม แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่ามีคนนึงอะเขาอยากได้ลูคัสจริงๆนะ แบบสนใจไปแลกกันไหม แบบไปไม่ใช่ไปแลกดิไปหารกันไหม เขาเลยแบบเฮ้ยโอเคนะ เพราะว่าเขาก็อยากได้เสี่ยวจิ้น ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ลูคัสนะ แต่แบบก็อยากให้คนที่เขาอยากได้จริงๆใช่ไหม เขาก็แบบเฮ้ยในเมื่อมีคนอยากได้จริงๆเขาก็โอเค เพราะว่าในเขาก็มาได้มาในราคาครึ่งหนึ่งใช่ปะ แล้วก็คือเจ้าของเจ้าของการ์ดน่ารักมาก คือจะส่งแยกให้เว้ย ส่งแยกที่อยู่ให้ ก็คือ แต่เขาเขาก็ขอคิดค่าส่งแยกใช่ปะ คือเขาก็ไม่ซีเรียส เขาก็โอเคมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็ได้มาในราคาที่ดีอ่ะ ไม่ได้แพงเวอร์อะ ไม่ได้ถูกเวอร์ด้วย แล้วก็คือการ์ดกิฟต์ กิฟต์ทั้งคู่เลย คือวันนี้ได้การ์ดแบบเนียนกิฟต์ทุกใบเลย <sighs> วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ